นี่นะครับ ผลงานที่ผมทำนะครับ ก็เป็นสวิงนะครับสแตนเลสแล้วก็เป็นด้ามไม้นะครับ เป็นด้ามไม้จริงนะ เป็นคิงของไม้เลยอันเนี้ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ผมชอบสวิงมากๆเลย ก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็เหลือแค่ตัวตะข่ายละที่เรากำลังจะเย็บนะครับ
อืม
แต่ต้องรอให้ไอตัวยูนิเทนเนี่ยมันแห้งครับ ใช้เป็นยูนิเทนเพราะว่ายูนิเทนเนี่ยกันน้ำกันแดดกันน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ทาหลายรอบนะ อันนี้เป็นตัวสีของไม้จริง ๆ เลยนะครับ
ใช
ซึ่งเป็นไม้เก่านะครับไม้เนี่ยอายุเป็นร้อยปีนะ
่
ผมไม่ได้เอาไม้ใหม่มาทำนะครับ ไม้พวกนี้อายุเป็นร้อยปีนะเป็นงานที่ผมถนัดอยู่แล้วงานไม้นะครับ
เออ ใช่
ฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ สวยสแตนเลสนี่ก็คือไซส์เนี่ยผมทำมาเป็นไซส์ที่ผมรู้สึกว่าเหมาะที่สุด ไม่ว่าจะด้ามยาวแล้วก็ไซส์ของสวิงอ่ะเป็นไซส์ที่ตักปลาที่ผมถนัดที่สุด ไม่ได้ทำมาเยอะนะครับ เท่านี้แหละ ถ้าจะทำอีกชุดหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบอื่นละ เป็นด้ามแบบอื่นละ เป็นไม้อื่นเลยละแล้วรูปทรงสวิงก็จะเป็นแบบอื่นละนะครับ
เป็นไม้อื่น อืม
ทรงนี้ก็ทำเท่านี้นะครับ รอตะข่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมนะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ผมเอาข้อดีของทั้งหมดที่นำเข้าญี่ปุ่นมาเอามารวมอยู่ในอันนี้ที่ผมชอบใช่
ทุกอย่างใช้ของดีทั้งหมดนะคะ
ใช่ แล้วอีกเรื่องนึงนะ สมมุติตะข่ายมีปัญหาอะไรแหละ สามารถเปลี่ยนได้แก้ได้ เพราะว่าเราเป็นคนทำเองไงพอเราเป็นทำเองปุ๊บทุกอย่างที่มันเสียเนี่ยแก้ได้หมด
ใช่
ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะงานแบบนี้ก็เลยทำที่ถูกใจไงโคตรถูกใจเลยนะ ไม่ว่าจะทรงไม่ว่าจะด้าม ไม่ว่าจะไม้เอ่ออะไรทุกอย่างที่ผมโอเคหมดเลยนะครับ เหลืองานตะข่ายอย่างเดียวนะใช่
ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเร็วๆนี้ได้เห็นแน่นอนค่ะ